ขอดูหน้าหน่อยจ้าออฟ อิสระ ออฟยุทธนาก่อนอ่ะโอเคอยู่ออฟอิสระโอ้โหหล่อเหมือนเดิม ว่าคิม
อยู่ครับ
อยู่ครับไหนล่ะขอดูหน้าความหล่อนิดนึงขอหน้านิดนึงคิดถึง
ไม่ดีมั้งครูผมเพิ่งตื่น
มันไปนอนบ้านแฟนครู
เสียภาพพจน์
มันไปนอนบ้านแฟนกันมันไปนอนบ้านแฟนครู
เหรออ่ะพิชยะขาประจำของครู โอ้โห
เซ็ตผมมา
เป็นคนนี้ต้องได้รางวัลตามเพื่อนเก่งมากค่ะร้านกาแฟก็ไปตาม นิ่ม เมื่อวานยังเจอกันอยู่เลย โอเค
รอ
แหมผมแน่
รอเข้ม
รัตภูมิโพอ้นโอ้
ครับ
อยู่ไหนโอ้โหได้ยินเสียง
เปิดกล้อง
แม็กมาร์ค CH คือใครเนี่ย โอ้โหหล่อหล่อลูกหล่อ ตัว M ใครลูกตัว M นี่ใครเอ่ย
โอ้มาบ้าครับวะเนี่ย
พอเปิดแล้วปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บหนึ่ง
ครูเช็ค
ครูขอเช็คชื่อเวลาเรียนนิดนึงบรรลบอยู่ไหนลูกบรรลบ ตูน ตูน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  ไม่มีเสียงตอบรับจากตูน
วันลบอยู่กับอิสระ
อ๋อ ใช่ แพท อยู่ไหมครับ
ครับ
กินข้าวยังลูก
ยังไม่ได้กินเลยครับ
เดี๋ยวตื่นนานยัง
เพิ่งตื่นเมื่อกี้นะครับ
แสดงว่าคุยกับครูนี่ทั้งขี้ฟันเลยดิเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ครับล้างหน้าแล้วครับ
เหรอล้างหน้าแล้วนะโอเคขอดูหน้านิดนึงขอสบตานิดนึง
MC นี่
ผมเล่นในคอมครับผมไม่มีคอม
ผมไม่มีกล้องโอเคไม่เป็นไร
เล่นในคอมก็ดีเลย
ในคอมมันก็ต้องมีนะปกติมันจะมีนะเมื่อกี้เห็นออฟใหญ่แล้วคนเนี้ยใครวะเอ็มนี่คือใครอ่ะ
พงษ์นรินทร์ครับ
ออนหน้าพงษ์นรินทร์ ชื่อเธอหรูต้อง
มาร์คสักกระเบือ มาร์คสักกระเบือ
อ๋อมาร์ค CH โอเคนะเดี๋ยววันนี้ภาษาไทยของเราเนี่ยเรื่องโครงงานเนี่ยครูจะข้ามไปก่อน นะในโครงงานการเขียนโครงงานอ่ะเพราะว่ามันเป็นการบรรยายนะเป็นการบรรยาย วันนี้ครู ใบงานของครูจะเป็นเรื่องการแสดงความคิดเห็นน่ะที่นักเรียนถามครูว่าครูครับมันเป็นเรื่องมาให้แต่มันไม่เห็นมีแบบฝึกหัดเลย เดี๋ยวให้นักเรียนทำด้านหลัง นะคะทำด้านหลังของใบงานเนี่ย โดยเขาให้นักเรียนทำเป็นแผนที่ความคิดยังพอจำได้ไหม
เขายิง
แผนที่ความคิดยังพอจำได้ไหมลูก อ่ะ การแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดู นะใบงานของหน่วยที่สองอ่ะ
รหัสผ่าน
นะคะใบงานแรก ได้แชร์แล้วใช่ไหมมีแชร์ไหม แล้วยังไม่ได้กดแชร์เหรอคะ
ยังไม่ได้กด
นี่กันเนาะ
ทั้งหน้าจอ
อ๋อหน้าจอ
นี่ทั้งหน้าจอ คลิกอันนี้แล้วกดแชร์
เนี่ยครูประจำชั้นต้องมีมอนิเตอร์ของตัวเองจะได้คอยบอกเรา
แล้วพี่จีก็มาเปิด PowerPoint ของพี่
อันนี้นะ
จ้ะ
โอเค เห็นหน้าจอครูไหมเด็กๆ
อ่านให้ฟัง
ครับเห็นครับ
เห็นครับ
ขอ
ขออาสาอ่านฟัง
ดีมอ่านให้ครูฟังหน่อยเรื่องอะไรวันนี้ที่ครูจะ สอนนักเรียนอ่ะ
การแสดงความคิดเห็นเรื่องที่ฟังและดูครับ
อ้าวนะคะใบงานชิ้นตรงเนี้ยนะคะมันจะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนไปโดยที่ไม่มีแบบฝึกหัดอยู่นะคะให้เขียนฉะนั้นนักเรียนจะเขียนแผนที่ความคิดเนี่ยนะคะให้เขียนที่ด้านหลังของใบงานชิ้นนี้ นะคะใบงานอย่างเรื่องแรกเนี่ยเป็นใบงานเรื่องข่าวมือถือธาตุวัตถุ
จบข่าว
นะคะ ข่าวมือถือธาตุวัตถุแต่ว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ
ไม่ฟัง
แต่
เอาตัวตัดไปนะ
การที่เราจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยหนึ่งมันต้องมีความจริงมีเกณฑ์มีเหตุมีผลด้วยนะ
การที่จะลงได้ต้องเสียบอุปกรณ์ให้ครบก่อน มันไม่มีอุปกรณ์เห็น
มาดูเรื่อง
เหมือนลงเครื่องปริ้น
ที่เราจะต้องเขียนต้องแสดงความ
เรา
ต้องเตรียมป
คิดเห็นวันเนี้ย
ต่อเชื่อมกัน
รินเตอร์
นะ
เชื่อม
หนึ่งนักเรียนต้องอ่านเรื่องนี้
เดี๋ยวเราเครื่องนี้เชื่อมตรงกลางได้ใช่ไหม
นะคะให้เข้าใจ นะ จากนั้นนักเรียนก็นำข้อมูลที่อยู่ในเรื่องนี้มานำเสนอครูนะคะ แล้วเวลาเราแสดงความคิดเห็นเนี่ย
ต้องมอนิเตอร์ได้เหรอ
นะเราห้ามใส่ เราไม่ชอบอ่ะเราไม่ชอบเรื่องนี้แต่เรามีอคติกับเรื่องนี้
คนสุดท้าย
เราต้องตัดตรงนั้นทิ้งไปนะคะแล้วก็เขียนข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์นะ
เราตั้งถาวรไปเลยมันจะไม่ต้องมา
เสร็จแล้วก็แนวคิดของผู้เขียนก็คือตัวเราเนี่ยคือผู้เขียนเนี่ย
คุณน่าจะมอนิเตอร์ไว้ก็
ไม่ต้องไปชี้แนะไม่ต้องไปเกลี้ยกล่อมว่าดีหรือไม่ดีนะคะแต่ให้แสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะ
เข้าได้เข้าเล่นนะ
คอยดูจอด้วย
ภาษา นะที่เราจะใช้ต้องอ่านง่ายนะอ่านง่ายนี้หมายถึงภาษานั้นต้องถูกต้องด้วยนะคะนักเรียนนะคะ ไม่ใช้ภาษาปากนะภาษาปากก็คือคำว่าแน่ ยิแฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะเราใช้ภาษาที่เป็นทางการ
นี่อาจารย์เนี่ย จอ
นี่เรื่องนี้เรื่องแรก
ที่แดง
เป็นข่าวมือถือธาตุวัตถุนะใบสไลด์ของครูนะจะตัวไม่ชัดนักเรียนต้องดูในใบงานของเธอเจอไหม ตอบนิดนึงเห็นใบงานชิ้นนี้ไหมคะ
เห็นครับ
เห็นเนาะ ข่าววรุณ จี้นิสิตใหม่อย่าใช้มือถือเกินจำเป็นนะคะ ห่วงตกเป็นทาสวัตถุปลุกสำนึกประหยัดติงพวกเห่อแบรนด์เนมดูตลกมากกว่า อันนี้ก็เรื่องราวนี้นะคะคิดว่านักเรียนต้องอ่านไปบ้างแล้วเดี๋ยวครูจะมาแนะแนววิธีการเขียนนะคะ เริ่มแรก นะการเขียนพลิกไปด้านหลังเลยนักเรียน เตรียมดินสอหรือปากกา นะแล้วก็พลิกไปด้านหลังกระดาษแผ่นนี้ นะคะตรงกลางของเรื่องนักเรียนเขียนว่าชื่อเรื่องนะคะที่เป็นตัวทึบนะที่เป็นเด่นที่สุดก็คือมือถือธาตุวัตถุ จากนั้นลูกศรนะคะแผนที่ต้องมีลูกศรชี้ไปนะคะในเรื่องราวที่เราต้องการจะเสนอประเด็นนะ ประเด็นหลักสองข้อใหญ่ก็คือประโยชน์กับโทษ เขียนให้ทันนะด้านบนเป็นประโยชน์ด้านล่างเป็นโทษ ประโยชน์ของ มือถือ โทษของมือถือ นะที่เราตกเป็นทาสไปเนี่ย มีโทษมีประโยชน์อย่างไร มาดูพอถึงเรื่องของประโยชน์เขาโยงออกไปได้ถึง4ประเด็น เห็น4ประเด็นที่โยงไปไหม เวลาเราจะติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะเราจะประหยัดการเดินทาง โดยไม่ต้อง ใช้เวลาการเดินทางไปหากันใช้การพูดผ่านมือถือได้นะคะ ประหยัดนะค่าเดินทาง ก็คือครับ
จริงครับ ผมไม่มีครับ
ยุทธนาไม่มีเหรอ
ไม่ได้ชี้ค่ะ
ไม่มีชีตไปใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าไม่ได้เอาขึ้นมา
เดี๋ยวผมเปิดดูอยู่ครับ
เปิดดูสิคะ
ยังไม่ทันเปิดเลย
เมื่อกี้เพื่อนบอกมี ครบหมดทุกคน
อืม
เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างสัก2เรื่องนะคะ ให้นักเรียนลองทำตามครูแล้วก็เรื่องสุดท้ายให้ทำเองแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูดูหน่อย เจอไหมอ๊อฟ
ยังครับ
ยังเหรอ อ้าว ถ้ายังอ๊อฟดูแนวทางไปเดี๋ยวครูจะส่ง ใบงานไปให้อีกทีหนึ่งนะ
ครูอาร์ไม่จำเป็นต้องอยู่
ส่งเป็นรูปภาพมาให้อีกทีหนึ่ง
ครับ
รับลิงก์ไปแล้วแกก็เข้าเลย
มาดูก่อนเลย
เข้าใจไหมมันไม่ต้องอยู่ที่
นะ เรื่องของมือถือนะคะเรื่องราวที่เขาเขียนไว้ให้เราเนี่ยนะ มีอยู่สามย่อหน้านะคะ
ไม่พูดไม่เหรอ
นะก็พูดถึงเรื่องการใช้มือถือเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากกว่าโทษนะ มาดูนะประโยชน์ นะประหยัดค่าเดินทาง ประหยัดเวลาเดินทาง นะเวลาเราต้องการสื่อสารนะ ต่างประเทศพูดกับคนที่อยู่ทางไกลนะคะเราก็สามารถใช้มือถือโทรหาติดต่อกันได้นะคะ
อยู่ที่ไหนก็ทำมาได้
นี่คือประโยชน์นะแล้วก็รวดเร็วทันเหตุการณ์
นี่ก็อยู่กลาง
สมัยก่อนนะตอนที่มือถือยังไม่เข้ามามีบทบาทนะกับชีวิตเราเนี่ย
ไม่จำเป็น
เราใช้จดหมายกว่าจะคุยกันรู้เรื่องนู่น3 วันนะคะถึงจะรู้เรื่องกันตอนนี้เราปุ๊บปั๊บโทรเลยนะอย่างเมื่อเช้าโทรตามนักเรียนใช่ไหมนักเรียนก็ตื่นเลย
วันหนึ่งเองนะโทรศัพท์อยู่ บางคนว่าอยู่
มาดูโทษนะโทษอันนี้นักเรียนต้องนำไป พินิจพิจารณาตัวเองเยอะๆเลยนะนักเรียนนะโทษของมันเนี่ย
ไม่มันเอง
นะ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันตรงกับตัวเราก็คือ
เข้าเอง ไม่ว่า
สิ้นเปลือง
อะไรก็คุย
นะใช้มากก็ต้องจ่ายมาก
คุยแล้วสลับได้ ก็จะรู้แล้วว่าใครจะว่าง
อันนี้นะคะนักเรียนดูข้อนี้เปิดโอกาสให้วัยเด็กทำความผิดเชิงชู้สาว
รู้สอง มาก
ประมาณไหน
เราบางทีเราอย่างน้อย
ดีม
รอบนี้วันจันทร์อย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า
การมีมือถือและเปิดโอกาสให้วัยเด็กทำความผิดเชิงชู้สาวเนี่ยมันคือ ประมาณไหน
ที่บ้านก็ได้
ยกตัวอย่างให้ครูฟังนี่
ให้เด็กทำผิดตั้งแต่เด็กเหรอครับ
ก็คือการใช้มือถือในตั้งแต่เด็กเนี่ยในความผิดเชิงชู้สาวเนี่ยโทษของมือถือเนี่ย ลักษณะแบบไหน ตอบได้ไหม
นึกไม่ออกอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไร พวกเธอชอบเล่นเฟซกันนะแล้วยังไงล่ะ ถูกล่อลวง
มันรู้จักเรื่องชู้สาวไหม
โอ้ยดีเว้ยแหมทำเป็นไรเดียงสาเด้อไม่รู้จักชู้สมชู้สาวอุ้ยไม่มีแฟนเดี๋ยวถามคนมีแฟนดีกว่า
ถามว่า
อิสระเอามาคิมอยู่ไหมครับ
ให้ผมเลยครูผมไม่มี
โอ้ดีมันไม่มีแฟนมันให้ความคิดเห็นในเรื่องโทษข้อนี้ไม่ได้
อยู่ครับ
มาคิม
ให้ผมเลยครูผมไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอทำไมอ่ะ
ครับ
ผมไม่มีตั้งแต่ผมไม่มีนานแล้วครับ
เหรออ๋ออุ้ยไรเดียงสากันหมดแฟนเฟิร์นไม่มี
น้อยอยู่
มารับรายงานใครอ่ะ
วันนั้นที่มารับใบงานเดินมากับใคร
แฟนมันแหละครู
เราบอกไม่มี
ครูตาไว
โอ้ยอ้าวความผิดเชิงชู้สาวเนี่ยก็คือว่านักเรียนสามารถติดต่อกันอย่างอิสระนะคะสามารถคุยกันโดยที่ผู้ใหญ่อาจจะไม่รับรู้ในข้อนี้เพราะนั้นเราต้อง ประมาณตนในเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะบังคับจิตใจตนเองให้ดี
ครับ
ทำให้อารมณ์ร้อนขาดความอดทนนัก
เด็กบ้านห้วยเด็กบ้าน
เรียนใครเล่น Free Fire บ้างครูเห็นเธอด่ากันโอ้โหสะเด็ดสะเดานี่แหละเวลาเล่นแล้วใจมันร้อนไงไม่ทันใจอารมณ์ลมขึ้นปื๊ดเลย
อะ แป๊บนึง ต้มไข่อะไรอ่ะ
หัวร้อนครับหัวร้อน
หัวเราร้อน
อีกข้อหนึ่งก็คือ
ครูครับเดี๋ยวผมมาครับผมไปต้มไข่ให้แม่ก่อน
เล่น นักเรียนรู้ไหมว่าการใช้โทรศัพท์บ่อยๆเนี่ยนะมันมีรังสีสะสมทำให้เป็นมะเร็งได้นะคะมะเร็งในสมองได้นะ บางคนนอนแนบหูเลยนะเนี่ยอย่างครูสุภาพ <laughs> เลยทำให้ปั่นป่วนสมาธิสั้น แล้วก็เสียเวลาคุยโทรศัพท์เวลาเราคุยแล้วมันติดพันอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือบอกประโยชน์และโทษมาในลักษณะที่เรียกว่าแผนผังความคิดนะ อันนี้เราทำได
mind mapping เนาะ
้ นะ เพราะว่าครูมีตัวอย่างให้ดู คราวนี้มาดูซิเรื่องต่อไป นะเรื่องต่อไป สักเรื่องหนึ่งเนาะพ่อเฒ่ากว่าถนนฟรีมา14 ปีนะเรื่องนี้นะเปิดภาพต่อไปภาพต่อไปนะ
ไอแอมมันเข้าเรียนแบบดีไหมเนี่ย แอม
จะมีรูป
แม่มัน
นะคะจะมีรูป
แม่มันส่งข้อความ
มีรูปกวาดถนนแต่เขาบอกว่าพ่อเฒ่าเป็นพ่อเฒ่านะแต่รูปเขาว่าไม่ค่อยเฒ่าเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าแม้จะเคยเป็นแต่พนักงานกระจอกกระจอกสังกัดฝ่ายรักษาความสะอาดของเทศบาลนายฟิลิปวินฟิลด์วัย74 ปีนะเขาก็เล่าเรื่องพ่อฟิลิปคนนี้ เอ๊ะเรื่องนี้ ชื่อฟิลิปเนี่ย อิสระ คนไทยไหมเนี่ย อิสระอยู่ไหน
ครับ
ฟิลิปนี่เดาซิน่าจะใช่คนไทยไหม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะคนเราเกษียณอายุราชการเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่
60ครับ
60 ปี นายฟิลิปคนนี้เกษียณอายุมากี่ปีแล้ว
ดูเดิมหมดเลย
ตอนนี้เขา74อ่ะเขาเกษียณตอน60อ่ะ
4 ปีครับ
ตอนนี้ 14 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ พ่อฟิลิปคนนี้นะคะเขาเป็นคนประเทศอังกฤษแล้วเขาก็ เป็นจิตอาสาแบบบ้านเรานี่แหละนะคะกวาดถนนหนทางโดยที่เขาไม่ได้คิดค่าแรงหรือ ทำด้วยใจรักจริงๆเลยนะ อันนี้ก็นำเรื่องนี้พออ่านเสร็จก็มาเขียนผังนะคะเขียนผัง นะคะเขียนแผนผัง ชื่อเรื่องอะไรก็เอาไว้ตรงกลางเลย นะคะชื่อเรื่องอะไรเรื่องนี้ไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อดีฉะนั้น ประเด็นของเขาผลดีกับเป็นตัวอย่างที่ดีนะที่เป็นหัวข้อหลักได้สองประเด็นนะคะผลดีก็คือเราเวลาเราไปออกกำลังกวาดถนนเนี่ยร่างกายทุกส่วนใช่ไหมเราได้ทำงานก็ มีร่างกายแข็งแรงพอแข็งแรงแล้วเราก็ปลอดโรคนะปลอดโรคแล้วจิตใจเราก็แจ่มใส โอ้คนมาเห็นก็ชื่นชมอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอมาถึงเรื่องเป็นตัวอย่างที่ดี คนที่รักความสะอาด ช่วยกวาดถนนหนทางก็จะมีลักษณะนะคะเด่นก็คือเสียสละอดทนรักความสะอาดทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันนี้ครูเป็นตัวอย่างประเด็นให้นักเรียนดูแล้วอ่ะทีนี้ตรงนี้แหละนักเรียนต้องทำเอง นะข้อสุดท้าย ครูให้ดูแวบๆให้ดูแวบๆเรื่องสุดท้ายนะคะเดี๋ยวนักเรียนทำในด้านหลังของกระดาษมันนะคะคือเรื่องข่าวกีฬากอล์ฟยืดอายุได้5 ปี ข่าวกีฬากอล์ฟยืดอายุอีกได้5 ปีชื่อมันแปลกๆนะ ก็คือหมายความว่าการเล่นกอล์ฟเนี่ยสามารถทำให้เราสุขภาพดีแข็งแรงจากอายุ60น่าจะตายก็ไม่ตายไปตาย65 65จะตายก็ไม่ตายไปตาย70อย่างเงี้ยนะคะยืดอายุไปอีก5 ปี อันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูประเด็นนิดเดียวแล้วก็ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเองนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้ดูนับแค่5 วินะ นะคะ5 วิเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเรียนเรื่องบาลีสันสกฤตกัน อ่ะ กีฬากอล์ฟยืดอายุได้5 ปีก็มี2ประเด็นนะคะข้อดีข้อเสีย การเล่นกอล์ฟมีข้อดีอะไร ข้อเสียอะไรข้อเสียก็คือเล่นกอล์ฟเนี่ยต้องคนรวยนะนักเรียน นะแค่ไม้กอล์ฟอันนึงก็เป็นหมื่นเป็นแสนนะเราก็เขียนประเด็นมานะเขียนประเด็นมันมา แล้วพอทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาให้ครูหน่อยนะเอาใบนี้ใบงานนี้ใบงานเดียว นะคะส่งมาในไลน์ของ ในไลน์ม.3 เนาะ พอทำได้ไหมไอออฟใหญ่ไม่มีใบงานทำใส่กระดาษได้เดี๋ยวครูอ่านเรื่องให้ฟัง
มีที่มันต้องมี
มันต้องมีเนาะ
มันมาเอานะมันมาเอา
เห็นมาเอาอยู่
มันอยู่ในเล่ม
ข่าวกีฬากอล์ฟยืดอายุได้อีก5 ปีก็คือสวีเดนศึกษานะคะพบว่านักกอล์ฟทั้งชายหญิงหนุ่มแก่ไม่ว่าจะเป็นคนมีฐานะอย่างใด ต่างสามารถยืดอายุตนเองขึ้นไปได้อีกถึง5 ปี นะอัตราการเสียชีวิตจะน้อยลงเนี่ยนะเราก็อ่านเรื่องนี้แล้วก็มาแตกประเด็นเป็นแผนที่ความคิดออกมา เอาชื่อเรื่องไว้ตรงกลาง นะลูกศรด้านบนเป็นข้อดีลูกศรหลักข้างล่างเป็นข้อเสียจากข้อดีก็โยงประเด็นไป กอล์ฟดีอย่างไร ข้อเสียอย่างไร ทำได้ไหม ถามทีละคน อิสระ ได้ไหมครับ เงียบ
หลับแล้วมั้ง
หลับแล้วมั้ง อิสระทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้นะ เพชรรัตน์
ครูใครตอบแทนผมมาตะกี้
ครับได้ครับ
นะวาคิม ได้ ดีม
ทำได้ครับ
ต่อไป ก็ไอ้เจ้ากอฟ พงนรินทร์
ได้ครับ
ได้นะ เพชรรัตน์วันลบถามแล้วนะเพชรรัตน์ได้นะ เฮ้ย ไม่ได้ รัตภูมิโพอ้นเด็กชายโอ ได้นะคะ วันนี้เข้าเรียนแค่นี้เนาะ ยุทธนา
10 คนค่ะ
10 คนพิชยะ
ธนากร
ธนากรอยู่ไหนลูกครูไม่เห็นธนากรหนูอยู่ไหน
ออกไปป่ะ
ออกไปยังครูเห็นยุทธนาครูเห็นออฟอิสระครูเห็นพิชยภูมิ ครูเห็นวาคิมเห็นดีม
ไอ้มิกออกไปแล้วครู
อ๋อออกไปแล้วใช่ไหม
รีบออกไปไหนยังไม่หมดเวลาเลย
มีวิชาอื่นต่อ
เดี๋ยวพอวิชาครู จบนะครูสอนไปเกือบ20 นาทีแล้ว นะพูด
เที่ยงครึ่งครูสมพล
เดี๋ยวก็นักเรียนก็ไปพักทำแบบฝึกหัดครูแค่ใบงานเดียวที่นักเรียนจะต้องเขียนส่งครู
อยากเรียนครูตุ้ยครับ
ครับครูตุ้ยครับ
ว่า มีปัญหาอะไรยุทธนา ยุทธนา
ออฟใหญ่ถามเรียกแล้วต้องถามมีปัญหาอะไรเปล่าครับ
ครับ
มีปัญหาอะไรจ๊ะ
อันนี้อนุญาตยังครับ
อยากเรียนครูตุ๋ย
อะไรนะอยากเรียนจากครูตุ๋ยเหรอ
มาไม่ทันปะอ๋อยังไม่
เดี๋ยวรอ
วันจันทร์
วัน
บ่ายสองนี่หรอ บ่ายสองเดี๋ยวครูเรียกใหม่นะ
จ้ะ พิชยะก็ เวลาเพื่อนก็ส่งงานมาน่ะเธอก็เข้าไปลักแอบดู เธอชอบงานใครเนี่ยเธอคัดมาส่งเลย
ตัวหนังสือใคร
ตัวหนังสือใครถูกใจดูง่ายโอ้โหเนาะเอาคนนั้นแหละ ชอบของไอ้ดีมก็ลอกของไอ้ดีมมาส่งครู ขอให้มีงานส่งค่ะนะคะมันให้คะแนนสอบมันยาก นะเพราะเราไม่เจอตัวเป็นๆกันเราเจอกันทางเนี้ย
บ่ายใช่
นะเดี๋ยว พอครู สอนเลิกแล้วเนี่ยครูเลิกแล้ว นักเรียนก็พักนะทำใบงานไปไปดื่มน้ำไปเข้าห้องน้ำใครยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาก็ไปจัดการให้รอเลยเดี๋ยวครูสมพลมาละ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งนะคะมาเจอกัน อ้าวนะคะโอเคไหมคะ เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3เปิดกล้องพร้อมกันแล้วพอละ ครูจะแคปจอนะคะ
เปิดกล้องเร็ว
1 2 3แคปจอแล้วโอเคอุ้ยดีมหล่อว่ะ
เดี๋ยวพึ่งนะเปิดกล้องใหม่เปิดกล้องใหม่
ดีเอามาอีกรอบหนึ่ง ดีมอีกรอบหนึ่งแคปจอตรงนี้
เปิดกล้องทุกคนดิ
1 2 3อ๋อนี่แคปแล
ยังไม่เปิด้อ่ะยังไม่เปิดอ่ะ
ว โอเค แคปจอไว้ให้แล้ว
ครูตุ้ยครับ
ครับ มีปัญหาอะไรครู
มัน
ยุทธนา
ครูตุ้ยครับ
ครูตุ๋ยไหลครูตุ๋ยละครูตุ๋ยมาให้ครูตุ๋ยมั่ง
สวัสดีครับดิจะทักว่าสวัสดีครับดิปัด
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะแหมสอนแบบนี้สนุกจังเลย
บ๊ายบายครับ
อย่าเพิ่งบ๊ายบายสิ
เดี๋ยวก่อนที่จะไป ว่าไงยุทธนา ไปแล้ว
แล้วมึงก็ไป
พักเฉยๆพักเฉยๆ
ไปพักเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
เที่ยงครึ่งนะ
ไม่อยากเจอแล้วครับ อยากไปนอน
โอ้โหนอนเยอะแล้ว
แหม คุณวันรบ
นอนเยอะแล้ว
ยังตื่นมาตั้งแต่ตี
วัน
5
นี้ไม่ได้ไปทำงานเลยค่ะ
อ้าวไปไหนล่ะตูนไปไหนมาตื่นแต่เช้ามืด
ไป กลับไปไอ้นี่นะไป บิณฑบาต
อ๋อบิณฑบาตนะ มีขนมจีนน้ำยา
คุณตุ้ย
ดีมยกมือทำไมดีมอ่ะ
พิชยะ
ยกมากยกมาก เปิดกล้องให้ดูทุกคนหน่อยสิครูจะถ่ายรูปให้มีครูตุ๋ยกับคุณนัทด้วยครูจี๊ดด้วยเนี่ยเปิดดูเร็ว เปิดหน่อยเปิดหน่อยเปิดกล้องหน่อยครับเปิดกล้องหน่อยครับ ตอนบ่ายเข้าเรียนด้วยนะ
คุณนัทมาสะท้อน โอ้โห
พูดผ่านเครื่องนี้ก็ได้ตอนบ่ายเข้าเรียนด้วยนะครูเช็คไปแล้วเนี่ย10 คนเนี่ย
ครับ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 
ยุทธนา ยุทธนาฟังคุณครูแป๊บนึงได้ยินครูไหมครับ
ครับ ได้ยินครับ
ยุทธนาไปตามกิจนะให้ครูหน่อย ว่าไปดูซิว่ามันทำอะไรอยู่แล้วถ่ายรูปมาด้วยว่ามันกำลังทำอะไรแล้วก็บอกกิจนะว่าตอนบ่ายมีนัดเรียน ทำได้ไหมยุทธนา